โชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนา
วัดเทียนนะครับที่วัดสว่าง
เปิดกระเป๋ารับทรัพย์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 
เทียนออนไลน์
ประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรด้วยเถิด
ด้วยนะผู้ชมนะสาธุนะครับใครที่อยากร่ำรวย
บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอ
ได้นะ กดหนึ่งแชร์
จังหวัดนึกอธิษฐานเอา
คลิป นะครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขภราหมดความหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดพเสนียดจะไหลเอง สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 วันที่ ถูกแล้วไม่ถูกรวยแล้วไม่รวย ดีหรือไม่ดี ปริตวา นา เมตังสเมตา อาคารตา อาวิกิตติตาภริตังมนา โต สัพเพกาเมจาลุเป สิริเส อรัตเตจันตริเอวิมา เน ทีเปละเทจะคาเมกรุวนา คหะเน เทหะ วัตุมิเก เต อุมาจายันตุเทวาชลา ทาราวิสเม ยะขะคันธพนาคาติทันตา สันติเกยังมุนี วรวัจนังสาทโวเม ตุนันโต ธรรมสวนากาโลอายัมภัทันตา ธรรมสวนากาโลอายัมภัทันตา ธรรมสวนากาโล อายัมภัทันตา บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพลังหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัยหมดพระเนียดจะลายเอ สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 วันที่ ถูกแล้วไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี นะเปิด มหาเปิด นะเบิกมหาเบิก นะบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอเบิกองค์บรมครูบาอาจารย์ทั้ง12ภาษา ที่จริงสถิตอยู่ใน อรหันตโลกในพรหมโลกในเทวโลก ในหิมโลกในมนุษย์โลกในยมโลก ในมาโลกที่สิ่งสถิตอยู่ใน16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นเบื้องบาดาล21สัพพธรณีที่สิ่งสถิตอยู่ใน จตุรทิศอาถานทิศสถานที่สิ่งสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ที่สิ่งสถิตอยู่ในเคหสถานที่อยู่ที่อาศัยของบรรดาท่านทั้งหลาย บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐาน ที่สิ่งสถิตอยู่ในเขตพระราชวังที่สิ่งสถิตอยู่ใน ศาลหลักเมืองทุกจังหวัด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 ที่สิ่งสถิตอยู่ใน วัดวาอารามที่สิ่งสถิตอยู่ ทั้งสี่ทิศ8ทิศ10ทิศ16ทิศที่มีถึง5ถึง8ถึง10ถึง227ถึงปรมัตถ์ ถึงปรมัตถ์จะเป็นหญิงเป็นชายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเราใจ เมื่อได้ยินเสียงร้องของประกาศณบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญทุกพระองค์ทุกท่าน จงเสด็จเข้าสู่โรงราชพิธี ในการจุดเทียนเป็นพุทธบูชา จงมาเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี พุทธังเปิดธรรมังเปิ ดสังฆังเปิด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 ด้วย นะโม พุทธายะ เปิดงานเปิดงานเปิดงานเปิดเงินเปิดเงินเปิดเงินเปิดทองเปิดทอง โชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนา เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์ประสิทธิประสิทธิประทานพรด้วยเถิดบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดแล้วอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขภาพลังหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวัฒเนียด สลายเอ สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 วันที่ ถูกก็ไม่ถูกรวยแล้วไม่รวย ดีหรือไม่ดี ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า เจ้าฟ้า
ตั้งตรงนู้นเลยแท่นตรงนี้ ตั้งจุดแล้วตั้งไปเลย
ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสัพพะวิญญาณทั้งหลาย เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวเทวดาประจำที่อยู่ที่อาศัยเทวดาประจำที่ทำหากิน ญาติทางพ่อญาติทางแม่ญาติทางผัวญาติทางเมียแม่จะนางเรือแม่จะนางรถยนต์แม่นางรถไฟแม่นางเครื่องบิน ลงมาประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรด้วยเถิด รวยไม่รวย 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 เรื่องหน้าบารมีของพระแก้วพระการพ่อปู่แม่ย่าพ่อท้าวฮิรันยูท้าวพระนางโสน ท้าวเวสสุวรรณสุริยะจันทราพระราหูพระพิราบป่าพระพิราบทองเมืองพระพิราบทรงเครื่องพิเภก ลงมาปัดทุกข์ปัดโรคปัดโรคปัดภัยข้อนอกข้อในข้อวันข้อเดือนข้อปี ขออะไรออกไปหายไป ขออะไรออกไปหายไปขออะไรออกไปหายไปขออะไรออกไปหายไป ขออะไรออกไปหายไปคงไว้แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคล ให้พระมาคุ้มครองให้เทวดารักษา แคล้วคลาดแคล้วคลาดแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดตลอดปลอดภัย โชคดีโชคดีโชคดี รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านเจริญพร รวยลาบูบูรวยรวยรวยลาบูบูรวยรวยรวยลาบูบูรวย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 ไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย ยันโต
โอ ติยโมเลสกยานัง ทิวาสโนเอวังตวัง โหหิชยาตุจยมังคะเลอปรัน ปัลลังเกสีเตปะตวิโภคะเล เสเกตะปะพุทธานังอาภาปะโต สติสุนาคาตังสุมังคลังสุภา ตังสุติตังสุขโนสุโมโหตุ ตังพระมจาริตุมทังกินังกายกัมมัง กัมมังปะตังกินา ปะตังกินังมโน กัมมังปณิติเต ปะทังกินา ปะทังกินานิกตวานาลพันธเต ปะทังกิเน ชยันโต โพธิยาโมเล ยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโห อิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเตปะทวิโภคะเลอภิเสเกตาปะพุทธานังอาปะปะโต ปะโม ทะติตุนังคาตังสุมังคะลังสุปะปะตังสุ ทิตังสุขโนสุโมโหโตจะตุย ตังพระมจาริสุปตังอินังกายกัมมังวาจากัมมังปะตังอินังปะตัง อินังมโนกัมมังปณิทิเต ปะตังอินา ปะตังอินานิกตวา นรพันตเต ปะทักขิเน ยันโตโพธิยาโมเลสกิยา นันทิวัตโนเอวังกวังวิจโย หิตยาสุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสก สัพพพุทธานังอาตปะโตปโม ตติสุนาคตังสุมังคลังสุภาพาตังสุ ติตังสุขโนสุโห โตจตุเยตังพระมจาริตุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปฏิติเต ปะทักขินา ปะทักขินานิกัตวานรพันตเต ปะทักขิเน ชยันโต โพธิยาโมเร สักยานังนันทิวัฒโนเอวังกวังวิจโยโหหิตยาสุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเก สีเสปทวิโภคะเลอภิเสก สัพพพุทธานังนาคาปโตปโม ตติสุนาคตังสุมังคลังสุปาปาตังสุ ติตังสุขโนสุโม โตจตุเยตังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปฏิติเต ปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานรพันต เต ปะทักขิเน
เราก็เป็น ที่นี่อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์คุณผู้ชมนะหลวงพ่อแป๊ะท่านทำพิธีจุดเทียนต่อดวงชะตาให้กับญาติโยม
เดี๋ยวเราจะได้ จุดธูปไป จุดธูป
อันนี้ก็ถือว่า
แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน เริ่มแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกต มันจะได้ไม่สับสนเนาะ แต่เราจุดธูปตรงไหนก็ได้ไล่ตารางวันอาทิตย์กับจุดธูปตรงไหนก็ได้ มาไหว้ มาไหว้มาไหว้มาไหว้ เนาะเราธูปไปปักด้านโน้น แต่ใครจะอนุโมทนาบุญก็ติดก็เป็นสีเอา20 บาทก็สาธุ50 บาทก็สาธุ100 บาทก็สาธุ เป็นการบูชา พระประจำวันเกิด ว่าทุกคนมีพระอยู่3 องค์ หนึ่งพระประจำวันเกิด สองพระ เทวดาเสวย แล้วก็เทวดาแท้ จะไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์ไป เดี๋ยวพอถึงเวลาเอาวันอาทิตย์ลุกมาจุดธูป แล้วก็กลับไปนั่งที่เดิม พระก็จะสวดวันอาทิตย์ พอสวดวันอาทิตย์จบทุกคนก็สาธุพร้อมกับพระ สวดวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อะไรก็ช่างเถอะ เพราะเราไม่อาจจำว่าพระองค์ไหนมาเสวยพระองค์ไหนมาแท้ แล้วก็สาธุทั้ง9 วัน 9 วันละอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหู พระองค์หนึ่งอยู่เราก็รวย พระองค์หนึ่งไปเราก็รวยเนาะ องค์ไหนอยู่เราก็รวยองค์ไหนไปเราก็รวย แล้วก็รับพระส่งพระ พระที่มาสวยพระที่มาแท้ เนาะอันนี้ก็ด้วยความรักเคารพทุกคนทุกท่านนะ อ้าวคนเกิดวันอาทิตย์เชิญครับลุกมาจุดธูป เกิดวันอาทิตย์นะครับลุกมา แต่ว่าเราจะขิงพันหัวก็ได้ถึงจะขิงพนมมือไว้
ดูเลยครับพี่ ดูเลยดูเลย
จุดตรงไหนก็ได้ลูกจุดด้านในก็ได้แล้วมาไหว้ด้านนอกจุดด้านในอ่ะ จุดเทียนด้านในก็ได้ลูก จุดเทียนด้านในแล้วมาไหว้ด้านหน้านี่ ไหว้เสร็จแล้วก็ มีเศษสตางค์ก็ติดเอาซ้ายขวานี่20ก็สาธุ50ก็สาธุ100 บาทก็สาธุ แล้วก็ทูบไปปักด้านโน้นนะแล้วก็ปักไปนั่งที่เดิมพระจะ หมด
ยันโต โพธิยาโม เลสก ยานังนันทิวัตโนเอวังกวังวิจโยโหหิทยาตุ
มาด้านหน้าเราจุดธูปด้านหลังเรามาจุดธูปไหว้ด้านหน้าจะยืนไหว้เอา
จิตปัน
ยืนไหว้เอามีแบงค์เก่าๆพลาสติกก็เป็นสีไป20 บาท 50 บาท 100 บาทก็เอาตามศรัทธาเธอ แล้วเอาธูปไปปัก ทางซ้ายมือนะ แล้วก็กลับไปนั่งที่เดิม
โต ปะโม ทติตุนา ตังสุมังคลังสุปปะตังสุ ติตังสุขโน สุโม โตนะสุยิทังพระมจาริสุปตะกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะตะ กินังปะตะ กินังมโนกรรมังปณิเตเต
เสร็จแล้วก็
ปะตะ กินา
กลับมานั่งที่เดิม
ตะ
จะบูชาบายศรี
กินา นิกาตวะ
ในการบูชาพระประจำวันบูชาเทวดาประจำตัว
นารพันต เต ปะ
ก็
ตะกิ
ตามศรัทธานะจุดธูปบายศรี แล้วก็รอพระท่านสวด เมื่อพระท่านสวดจบแล้วก็สาธุพร้อมๆกัน